สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสมมินทร์ นรินยา วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันที่ 14 ตุลาคมครับ จากแผนที่อากาศนะครับจะเห็นได้ว่าร่องความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทางภาคกลางตอนล่างและภาคใต้ตอนบนเริ่มเคลื่อนตัวต่ำลงนะครับ ไปอยู่ในตำแหน่งที่บริเวณทางภาคใต้ครับ ซึ่งในช่วงนี้เนื่องจากร่องความกดอากาศต่ำยังมีกำลังแรงนะครับ จะทำให้ยังมีฝนตกหนักในทางภาคอีสานในวันที่ 14 ตุลาถึง 15 ตุลาคมนี้อยู่ครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับจะเห็นได้ว่าภาคอีสานมีเมฆปกคลุมทั่วทั้งภาคนะครับ ซึ่งจะทำให้วันนี้อุณหภูมิอาจจะไม่สูงมากครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับจะเห็นได้ว่ามีกลุ่มเมฆฝนกระจายตัวทั่วทั้งภาคอีสานนะครับ โดยจากเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็จะเห็นกลุ่มเมฆฝนกระจายตัวทั่วทั้งภาคอีสานเหมือนกันนะครับ โดยวันนี้คาดว่าจากกลุ่มเมฆฝนอาจจะมีฝนตกหนักได้ในหลายจังหวัดของภาคอีสานครับทำให้วันนี้เราพยากรณ์มีฝนหรือฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ครับ โดยอาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมชัยภูมิและขอนแก่นครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-24 องศาครับ โดยฝนที่ตกหนักนี้คาดว่าจะอยู่ในระยะเวลาประมาณวันที่ 14 ตุลาถึงวันที่ 15 ตุลานี้ครับ ส่วนวันที่ 16 ตุลาคมฝนอาจจะเริ่มน้อยลงครับ แล้วก็ฝนเบาลง และภาคอีสานก็จะมีฝนเบาจนถึงไม่มีฝนเลยในช่วง 18 ตุลาคมเป็นต้นไปครับ ในช่วงที่อากาศหนาวแล้วก็ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมครับสำหรับการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 14 ตุลาคมนี้ผมขอจบการพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน